ตอนนี้เราอยู่ที่ เชียงดาวนะครับ เราจะขึ้น ถ้ำเชียงดาวกันนะครับ ไปดูความสวยงามของ ถ้ำเชียงดาวกันครับนี่ตอนนี้คือทางขึ้นนะครับ คนก็ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับวันนี้ครับ เราขึ้นมาได้ไปเรื่อยๆ ใคร
เดี๋ยวเข้าไปนี่ขึ้นมาเลยนะ
ไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะ
บอกมันไม่แคบจริงๆอ่าถ้าเป็นไหวก็ไปแค่แหละ
ไม่เข้าไปไม่แคบ
เข้ามาก่อน เข้ามาอากาศเริ่มเย็นนิดนึงครับ เราเดินข้ามมาครับ ก็ในถ้ำก็จะมีพระพุทธรูป ประดิษฐานอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมี ต่างๆครับอันนี้อันนี้ ก็จะมีคนบรรยายให้เราฟังด้วยครับ ก็เดินไปข้างในต่อนะครับอันนี้ก็คือเขาจะ พระพุทธรูปให้กราบไหว้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ส่วนนี่ส่วนด้านในนะครับ เราเดินไปดูข้างในกันครับ
ไม่เคยมา ไม่เคยมา ผ่านมาไม่เคยเข้ามานะ
ใจ เดินขึ้นมาโอเค ข้ามข้ามมา นี่ถ้ำหลวงเชียงดาวมาเคยมาเลยอ่ะ
ข้างบนก็จะมีอ่าหินย้อยอยู่ตรงนู้นนะครับ ถ้าเห็นในกล้อง เราเดินไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็จะมีพอเดินมาอีกนิดนึงก็จะมี พระพุทธรูปครับ นี่ครับ
มาสมัครก็ได้มา
ขอบคุณนะคะ
แค่นี้
ตอนแรกไม่รู้
อันนี้เราเรียกว่าเป็นถ้ำแก้วครับ
เข้าไปได้อีกลึกไหมคะ
ได้ประมาณสองร้อยเมตร
เราบอกว่าอันนี้เป็น ข้างในเป็นถ้ำแก้วนะครับ ต้องมีไกด์พาไปครับ ตรงนี้พื้นเริ่ม จะลื่นนิดนึงครับ ไปเรื่อยๆ ข้างบนก็จะมี หินย้อยหินย้อยตรงนู้นนะครับ นี่ก็จะมีหินย้อยด้วยครับเขาบอก เนี่ยของมันก็จะมีหินย้อยด้วย ครับเป็นหินก็ย้อยนะครับ
อืมสวยนะ พ่อเดินหิ้วหิ้วหิ้ว
เราเดินเข้าไปอีกได้อีกหน่อยนะครับอันนี้จะมี
ถ่ายรูปไหมพ่อ
น้ำย่วงร่วง
เนี่ยพ่อหนูถ่ายให้หันมา
ที่ตรงนะครับจะมีน้ำหยดมาด้วยครับ
หันมาดิ
บริเวณหินยอก
หนึ่งสองสามแหมเรียนจะตรงอีกนะ
หินย้อยแถวนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เข้าได้ประมาณสักสองร้อยสามร้อยเมตรนะครับ ไว้ได้อีก
สวยอ่ะ ใช่
เข้าไปนะไปให้สุด
เอาสุดไม่น่าจะสุดนะ
ไม่ครับ
เออแต่ว่าเขามีการทำทางตรงนี้สวย
หินยอกหินย้อยครับ
มันไม่มีใครเข้ามาเลย
เดี๋ยวเขามาเขาไหว้พระอยู่
เราเข้าไปต่ออีกนิดนะครับ
น้ำ
เขารดน้ำ
เดินต้องระวังนะครับ
น้ำในถังสูงมาก
น้ำก็ที่นี่น้ำ
มันย้อยมาเนี่ย
พื้นที่ค่อนข้างจะลื่นนิดนึงครับ
เนี่ย ไม่ โอ้โหน่าเป็นถ้ำเลย
นะครับ
ยาวมากเลยนะ
เป็นถ้ำหลวงเชียงดาวนะครับ
ยาวมากอุ้ยภาพสวยมากคุณ
ข้างในจะมีพระพุทธรูปพระพุทธรูปอีกนะครับ
ยังไงนะ
เดินเดินไปเรื่อยๆครับ
นั่นที่พอเข้าไปยาวไปอีก
นี่ครับ
แล้ว
ถ้ามันนอน
คุณน้ำนางนอนอะนะ
นี่
อืม
เข้าไปใครนะ
ที่ไปเนี่ยสายสายไป เที่ยว
ต้องระวังนิดนึงครับ จะลื่นได้
เข้าไปเป็นกิโลนึงสองกิโลนึง
เหรอ
นี่ครับ
ถ่ายรูปไหม
ก็เป็นศิลปะคล้ายๆของพม่านะครับ อีก ในถ้ำนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ห้องหนึ่งนะครับเนี่ย มีหินงอกหินย้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ จุดตรงนี้ครับนี่ครับ เป็นหินยอกหินย้อยเป็นห้องโถงใหญ่ครับ จากข้างบนเห็นนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับ ข้างในอาจจะไม่แน่ใจว่าเดินไปได้อีกเปล่าครับมันเป็นทางแคบๆแล้วครับ หินยอกหินย้อยครับ ถ้านิ่งๆจะเห็นเสียงน้ำหยดนะครับ ข้างใน ว่าเราจะเดินไปได้อีกไหม แต่จริงแล้วน่าจะเดินได้อีกแต่ว่าเราเดินมาลึกแล้วนะครับ เป็นหินงอกหินย้อยครับ ครับ
ถ่ายจริงจัง
นี่ครับข้างในจะเริ่ม ทางเดินจะเริ่มแคบขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจะมี หินงอกหินย้อยที่สวยเยอะนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยจริงครับ หินงอกหินย้อยนี่ว่าเขาเป็นห้องโถง ใหญ่ห้องหนึ่งครับ นี่ครับเป็นทางเดินแคบๆนะครับ แล้วก็ยังจะเป็นหินงอกหินย้อยเยอะทีเดียว ครับ
คุณจูมันจะเข้าไปอีกเหรอ
ไม่หรอกว่าจะเดินมาแค่ตรงนี้มันน่าจะ น่าจะเกือบสุดแล้วล่ะ แต่ตรงนี้มันก็สวยอยู่ไง เป็นหินงอกหินย้อยเป็นห้องโถงใหญ่ๆอ่ะ ลองเดินมาดู ลองเดินไปดูอีกนิดนึงนะครับ
มันเข้าไปเนี่ย
เดินได้เหมือนมันมีเหมือนมีพระพุทธรูปข้างในอีก
ต้องเข้ามาดูเนาะ
นี่
ว่ามีถ้ำในนี้
มี ดูสิ
นั่นทะลุข้างนอกไปไม่เลยนะ
ไม่ทะลุ
ฮะ
ไม่ทะลุหรอก
ก็ยังไฟจะแจ้ง โอ้โหมีคนข้างในนั่นเอง
นี่ครับ มี ดูครับ เดินไปเรื่อยๆครับน่าจะเป็นร้อยเมตรแล้วครับ
ฝรั่ง
เนี่ยข้างในครับ เขาจะมีพระพุทธรูปนะครับ มันเป็นห้องโถงใหญ่อีกห้องหนึ่งนะครับ ครับ
อ๋อห้ามเข้าแล้ว
อ่าจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะครับ นะครับ น่าจะสุดแค่แค่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ครับ จะมีป้ายห้ามเข้าแล้วนะครับ เราเดินไปไม่ได้แล้วนะครับ นี่คือสุด ตรงนู้นก็จะ จริงๆครับอาจจะมีทางเดินไปได้แต่ว่า เดินไปไม่ได้แล้วครับ สุดแค่แค่ตรงนี้แล้วนะครับ สำหรับ ถ้ำหลวงเชียงดาวก็ มีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ